การที่ให้เราคิดว่ายิ่งทำยิ่งได้ยิ่งให้ยิ่งมา เราทำในสิ่งที่ดีเนี่ยเราก็ได้สิ่งที่ดีตอบแทนมากลับมาลูก แม่มาลัยโพธิ์ทองค่ะ เอ่อ อายุ ห้าสิบเก้าปี ก็เริ่มต้นเลยก็ประมาณห้าโมงครึ่ง ห้าโมงครึ่งถึงตีสี่ลูก ตอนแรกเลยแม่เองก็แม่ไม่มีความรู้ในด้านนี้เนาะลูกเนาะแต่ว่าที่แม่ เติบโตมาก็ปู่ย่าตายายก็เคยสั่งสอนมาให้เราทำรู้จักทำมาหากิน แต่ว่าคนที่เขาเซ็งแม่น่ะเขาก็ บอกสูตรให้แม่ แต่แม่ก็พัฒนามาเรื่อยๆลูก คือ ร้านแม่เนาะส่วนมากก็ จะเป็นเด็กวัยรุ่นซะส่วนเยอะ และอย่างนึงเราก็เคยผ่านในจุดนั้นมา จุดที่การที่ว่า โอ้ให้กินคือแบบให้กันแบบลูกแบบหลานเงี้ยลูกให้กันแบบว่าการมีน้ำใจอ่ะ ถึงเราไม่ได้ไม่ได้ให้เขาโดยตรงนะลูกนะคือแม่ค้าขายเนี่ยแม่ก็แบบเหมือนแบ่งปันให้ลูกหลาน ให้ แบบ มันบอกไม่ถูกอะลูกคือเราอยากให้ไง อยากให้ด้วยความเต็มใจและความตั้งใจและอีกอย่างนึงคือว่าบางคน เขาก็ อาจจะแย่จริงกับแม่หรืออาจจะเหมือนแม่เงี้ย เราก็อยากได้กินความอิ่มอร่อยบ้างไม่อร่อยบ้างแต่ขอให้ได้เยอะ จุดของแม่เคยผ่านมาเนาะเพราะชีวิตแม่เคยผ่านมาเพราะว่าเราเคยแบบว่ากว่าจะได้สิบยี่สิบบาทเนี่ยมันยากนะลูกการที่เราต้องใช้กำลัง ใช้ แรงงานของเราเพื่อแลกเงินมานะลูกมันไม่ใช่เรื่องง่ายเพราะเราไม่มีความรู้ บางคนเขาก็เหมือนแม่ หรืออาจจะหาได้ยากจริงกับแม่แม่ก็เลยอยากแบ่งปันให้ลูก เพราะว่า ไม่เกี่ยวกับผู้สูงอายุไม่เกี่ยวกับเด็กแต่เราอยากแบ่งปันให้คนทั่วๆไป ให้เขา ได้กินแล้วเขามีความ ชื่นใจความเต็มใจที่อยากมากินที่อยากมา อุดหนุนเราลูก ก็ แรกเริ่มเลยแม่มาอยู่ที่พิษณุโลกกัน ลูกก็ยังเล็กเนาะลูกก็ยังเพิ่งหัดเดิน พ่อก็มา ตอนแต่ก็ขี่สามโลถีบไงพอเรามีตังค์ติดตัวมาแค่ห้าสิบบาท แต่หลังจากแม่ กับพ่อน่ะขี่สามล้อแล้วแม่ก็ล้อมเงินซื้อรถตุ๊กได้คันนึง แล้วแม่ก็ไป ขายข้าวโพดต้มที่บ้านคลองแล้วไปเจอแปะนี่แหละที่ว่าเขาให้แม่เอาเงินมา เอ่อ เซ็งรถก๋วยเตี๋ยวนี่แหละลูก แม่ก็เลย พอดีค้าขายมันก็เหมือนหามรุ่งหามค่ำนะลูกเนาะเพราะว่าเราขายตั้งแต่ ห้าโมงกว่าจนถึงหกโมงเมื่อก่อนที่แม่มาขายใหม่ๆอะลูก กว่าจะได้เก็บร้านอะ แล้วแม่ก็ใช้เงินแปะเข้าไปหมด ครบ ได้ปีก็กว่า พอได้ปีก็กว่าก็ได้รู้ข่าวว่าแปะน่ะยิงตัวเองเสียชีวิต พอเขาเสียชีวิตก็มาปรึกษากัน ปี ปีสี่ห้าได้มั้งสี่สี่ห้าสี่สี่สองสี่สาม เพราะว่าแม่ขายได้ประมาณสองปีเขาก็เสียชีวิต นี่พ่อกับแม่ก็เลย คิดแล้วว่าเรา ไม่ได้ตอบแทนเขาในนั้น เราก็ พอที่จะมีทุน แล้วเราพอที่จะ มีกำลังที่จะเลี้ยงผู้สูงอายุได้ พ่อกับแม่ก็เลยปรึกษากันว่าเออเราเลี้ยงผู้สูงอายุเพื่อตอบแทนบุญคุณของอาแปะเนาะแล้วก็ ความเมตตาของร้านทองปีนังเยาวราชเนี่ยตั้งแต่แม่เริ่มขายมาเขาก็ไม่เคยเก็บค่าที่หรือว่าค่าไฟค่าอะไรทุกสิ่งทุกอย่างอะ เขาก็ให้ความเมตตาให้โอกาสพ่อกับแม่ ว่า เขาก็เคยลำบากมาอะไรมาเขาก็เห็นว่าเรา ทำมาหากินในด้านนี้ แต่เขาก็ขอให้เราทำความสะอาดให้อะไรให้คอยดูแลให้ เขาก็ ให้แม่ได้ค้าได้ขายกันจนทุกวันนี้ลูก ไม่เคยเสียค่าที่หรือค่าอะไรแม้แต่บาทเดียว โอ้มันไม่มากก็ลูก เราทำตามที่กำลังที่เราทำได้ ถ้ามันมากเกินไปกว่านั้น เราก็ ทำไม่ได้ลูก นี่เราทำได้เราก็ทำมาตลอดลูกเพราะว่า เรายึด เรายึดอยู่ในใจอยู่ตลอดเวลาว่า เราทำโดยที่ตัวเองไม่เดือดร้อน เราแบ่งปันด้วยความ จริงใจและตั้งใจ และไม่ให้ตัวเองเดือดร้อน แม่เองก็เป็นคนที่ความรู้น้อยแม่เองก็ไม่รู้จะ ว่าจะพูดอะไรมากมายแต่ ในความรู้สึกลึกๆของแม่คือความกตัญญูรู้คุณน่ะ ดีที่สุดลูกและมันก็จะทำให้เราเจริญ และการที่ให้เราคิดว่ายิ่งทำยิ่งได้ยิ่งให้ยิ่งมา คือยิ่งทำยิ่งได้นี่คือเราทำในสิ่งที่ดีเนี่ยเราก็ได้สิ่งที่ดีตอบแทนมากลับมาลูก จากคนที่เขาสูงกว่าเราเขาก็ให้ความเมตตาเราเขาก็ให้ความรักเรายิ่งยิ่งขึ้นไปลูก แม่ถึงได้ยึดถือในความซื่อสัตย์ซื่อตรงและก็ขอให้ มีความกตัญญูรู้คุณที่ว่าคนที่เขาให้เราเขาไม่เคยต้องการความตอบแทนอะไร แต่ในส่วนลึกๆแล้วอ่ะเราพร้อมที่จะตอบแทนเขาอยู่ตลอดเวลาแต่เราจะตอบแทนในวิธีใดวิธีหนึ่ง ที่เราจะทำได้แค่นั้นเองลูก แม่ก็ดีใจค่ะเพราะว่า แม่เองแม่ก็ได้รับคำชมจากลูกหลานจากจริงใจแม่ก็ดีใจและแม่ก็ชื่นใจ ที่จะมีกำลัง ที่จะร่วมสร้างร่วมทำไปตอนนี้แม่ก็จะหกสิบแล้วเนาะพ่อก็ใกล้จะเจ็ดสิบแล้วแต่แม่ก็ยังมีกำลังที่จะต่อสู้ทำไปจนกว่าที่ว่าแม่จะทำไม่ไหว แม่ก็ขอขอบคุณลูกค้าลูกหลานและก็ ทุกๆคนที่ให้ความเมตตากร้านแก้วเย็นตาโฟสูตรเจมาลัยทองนะคะ ที่ได้มาอุดหนุน ก็กราบขอบ กราบขอบพระคุณเป็นอย่างสูงเลยค่ะที่ ได้ มา อุดหนุนและก็ สมทบทุนร่วมกันเหมือนได้สร้างบุญสร้างกุศลร่วมกัน ก็ ขอเชิญชวนเนาะทาง ต่างจังหวัดและในจังหวัดพิษณุโลก ถ้า ผู้สูงอายุ มารับประทาน เราไม่ไม่ได้มีข้อขีดจำกัดแค่ในจังหวัดพิษณุโลกนะคะ มาได้ทั่ว ทุกจังหวัด ได้ทั่วประเทศไทยของเราเนี่ยค่ะ อายุหกสิบนี่เราเลี้ยงและก็เชิญชวนลูกหลานทุกคน มาร่วมอุดหนุนป้ากับลุง แก้วเย็นตาโฟสูตรเจมาลัยทองให้หนาแน่นอย่างนี้ตลอดไปด้วยนะคะกราบขอบพระคุณในน้ำใจ เป็นอย่างสูงค่ะ